สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องได้เป็นเมนู ซั้วไก่พี่น้องซั้วไก่ครับผมโอ้ยเด็ดๆเลยครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งสีสันครับพี่น้องครับซั้วไก่แซ่บๆนะผมเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ เผ็ด เผ็ดเผ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าบ่มีปัญหาครับผมพี่น้องครับคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นผักแกล้มผักกาดหินผักหมักแตงเนี่ยพี่น้องแล้วก็เป็น หน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้ต้มนี่ที่ได้มากับนี่พี่น้องนี่ แจ่วปลาแดกครับผมแจ่วปลาแดกตำพริก กีใส่ ตอนปลาแดกพี่น้อง โอ้ยหอมๆเลยพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ยปลาแดกแม่ฝากมาให้คือเก่าครับพี่น้องครับปลาแดก หนุ่มสกล กินแล้วหน้าใสไร้สิวครับพี่น้องครับ แซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องมา แซ่บๆนำผมครับพี่น้องโอ้ยเต็มถาดอาญาคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ เมนู มาเด้อพี่น้องเด้อมาซดน้ำนำผมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันจ้ำปลาแดกกับหน่อไม้ต้มนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับพี่น้องครับกดติดตามเด้อครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนจังบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้เนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องบ้านนี้ มาแซ่บนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวขอใส่แจ่วปลาแดกก่อนเด้อพี่น้องเด้อป๊าด ตอนปลาแดกแม่พี่น้องเอ้ยหอมคักหอมแน่ไหม ครับใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ มามาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่น่าแซ่บๆครับ เผ็ดๆอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาได้พี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับ คุยแจ่วปลาแดกนำผมครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง คุยแจ่วปลาแดก มาเด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บๆนำผมครับ อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามากินนำกันครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีพี่น้อง คุยได้พี่น้องนะ แจ่วปลาแดกหนุ่มสกลคุยเลยครับ ซั้วไก่ก็แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นไก่เหนียวพี่น้องมื้อนี้เป็นไก่พันธุ์ ไก่บ้านนี่หาซื้อบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หอมปลาแดกเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้าวก็อยากสู้มือจักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดงานจับแต่น้ำมันพี่น้องเอ้ย คุยพี่น้องแซ่บๆครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำผมเด้อครับ ซั้วไก่นำกันครับพี่น้องครับแซ่บๆอีกคือเก่าครับผม ซั้วไก่กับคักพี่น้องหอมข้าวคั่วครับใส่ผักแพว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ตำปลาแดก แซ่บๆ เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย หมดไปเนาะครับพี่น้องซั้วไก่ มีเนื้อเลยพี่น้อง บ่ได้เอามาเบิดโตพี่น้องเอามาครึ่งโตครับ เฮ็ดครึ่งโต แซ่บพี่น้องเลย มาเด้อครับมาเด้อแซ่บๆน้ำผมครับ บ้าพี่น้องเลย เขาท้ายดีพี่น้อง คุยแจ่วปลาแดกแล้วครับพี่น้องครับ ผักกระไหลพี่น้อง ก็คือกินอันใด พี่น้อง คุยพี่น้อง บ้า ค่ะพี่น้องเลย มาเด้อครับ แซ่บๆน้ำผม พี่น้องแน่ยังกินเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินซั้วไก่น้ำผมเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาสดน้ำต้มไอ้ ซั้วไก่พี่น้องเอ้ยสิว่าต้มไก่อยู่เรื่อยเลยโอ้ย หนุ่มสกลกันเลย นี่พี่น้อง กินปลาแดก หนุ่มสกลเนี่ย หน้าใสไร้สิวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวๆเลยครับ พี่น้อง คำใหญ่ๆคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งโลดพี่น้อง เต็มถาดแล้วเนี่ยมีแต่เนื้อ ขออนุญาตมืองมเลยพี่น้องเด้อ ต้นคาพี่น้องคาอ่อน คำใหญ่ๆนะผมเด้อพี่น้องเด้อ กินตอนเราก็สิสูบน้ำเลยพี่น้องไปเลย ครับพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คุยแจ่วปลาแดกมา มาเด้อพี่น้องเด้อมาคุยแจ่วปลาแดกกับผมครับ หอมนัวพี่น้อง แซ่บครับ กระดูกพี่น้องเนี่ย หน้าอกมัน พี่น้องเอ้ย เขาทาพี่น้อง โอ้ยเบิดเกลี้ยงพี่น้องเลย เดี๋ยวกระดูกพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเลย คักคักพี่น้อง กระดูกมันนี่พี่น้องอันนี้ ดูมันพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยกินกันซั้วไก่จนเบิดถาดพี่น้อง หอมข้าวคั่ว คักพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดเมนูมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อิ่มพี่น้อง จนเบิดครับผมก็ได้ เบิ่งแจ่วปลาแดกก็ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เป็นโตอยู่เลยพี่น้องว้าด ฮะพี่น้อง อิ่มครับผมบาดนี้โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเมนู มัน ซั้วไก่เนาะพี่น้องเนาะเป็นซั้วไก่ แซ่บๆซั้วไก่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไก่บ้านครับเป็นซั้วไก่พันธุ์แซ่บๆเผ็ดๆคือเก่าเบิ่งสีสันเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆคือเก่าที่ว่า เด็ดพี่น้องถือว่าเด็ดครับผมเมนูนี้ก็ได้หนุ่มสกลเอามาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ก็แซ่บๆอีกคือเก่าครับผมมาแซ่บๆนำกันก็เป็นแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้องอันนี้ แจ่วปลาแดกสูตรบ้านๆเฮาเนี่ยตำเองครับผม ปลาแดกแม่ฝากให้ครับพี่น้องครับกินแล้วหน้าใสไร้สิวครับผม <laughs> คือเก่าครับผม อ่ะกับหน่อไม้ต้มเนาะโอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยคักๆๆเอ้าสุดท้ายก็บ่มีหยังฝากพี่ฝากน้องได้เด้อครับผมพี่น้องเบิ่งแล้วมัก กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามด้วยครับเด้อสำคัญเลยครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนำครับ แจ้งเตือนจังบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดเด้อครับเด้อของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เขามาติดตามผมมาคอมเมนต์เนาะครับเนาะในคลิป ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับ สุดท้ายนี่หนุ่มสกลสิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องเอ้ยเผ็ดลิ้นพันกันครับผม ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ